นะจู๊ดเบลก็ตกลงแล้วนะครับที่จะมาเล่นให้กับทีมชาติไทย
ครับ
ชุดใหญ่
ครับ
นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็มีการประกาศผ่านทางเพจของมาดามแป้งนายกสมาคม
ครับ
เขาจีบมากี่ปีเนี่ย
ฮะ
น่าจะสองสองได้ไหม
กี่ปีแล้วได้ยินข่าวเนี่ยเอาว่าได้ยินข่าวมากี่ปีเนี่ย
คือจำได้ ผมจำได้เลยตอนเนี้ยข่าวเนี้ย
อืม
ก่อนเจอเกาหลีใต้มั้ง
เนี่ยภาพนี้ไง
พี่ พี่โบ พี่โบเกริกชัยคุณโทอะ
อ่า
ถามมาดามแป้งที่ราชมังเลย พี่เจว่า
อืม
อืม
แล้วจู๊ดเบลยังไง ตั้งแต่คัพ
อืม
อ่า
บอลโลกครั้งที่แล้วแหละแล้วมันก็ต่อมาเรื่อยๆเนาะมาเรื่อย
อันนี้อายุเท่าไหร่ละ
ๆยี่สิบเอ็ดครับ
อ๋อก็ยังยี่สิบเอ็ดอยู่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ด
เลยเหรอ
ไปเลยก็
อ๋
ยี่สิบสองใช่ไหม
รุ่นเดียวกับแบงค์สุพนัทไง
อ
อ่า
รุ่นเดียวกับแบงค์สุพนัทเลย
อ่าถ้ารุ่นเดียวกับแบงค์สุพนัทก็เกินยี่สิบเอ็ดแล้วดิ
ยี่สิบสองไงก็เท่านั้นแหละยี่สิบสองแบงค์ยี่สิบสองไง
อืมยี่สิบสองใช่ไหม
ใช่ฮะยี่สิบสองนั่นแหละถามว่าจีบเมื่อไหร่เนี่ยเอาเป็นว่าผมเชื่อแล้วกันว่าเขาตอบตกลงก่อนหน้านี้แล้ว
อ่ะเพราะอะไร
ไม่ใช่ไทม์ไลน์ช่วงนี้
ทำไมถึงตอบตกลงก่อนละ
ก็เพราะผมรู้ไงจบ
ทำไมถึงเอางี้ทำ
สั้นๆแล้วกัน
คุณคุณเอาอะไรมายืนยันคุณต้องมีหลักฐาน
ไม่ผมไม่มีหลักผมมีหลักฐานในการถาม
ทำไมถึง
เออ
อ่า
ทำไมถึงเลือกเลิกกันตั้งแต่ก่อนนี้แล้วไทย
อ่าผมว่าไทม์ไลน์ชีวิตของจู๊ดเบลเนี่ยผมว่าจริงๆมันจบตั้งแต่ตอนที่เขาไปสเปนนะพี่เบิ้ล
อืม
คอร์โดบา
ตอนไปคอร์โดบาแล้วสุดท้ายอ่ะเขาถูกปล่อยตัวใช่ไหม
อ่ะไปเล่น drop กว่าดิวิชั่น drop กว่า
อ่าพอไปไปเล่นยืมตัวอีกทีหนึ่งอ่ะของคอร์โดบาแล้วไปเล่นตอนนั้นจะอยู่ในเซกุนด้าเป็นเซกุนด้าดิวิชั่นที่ไม่เซกุนด้า
เซกุนด้า ดิวิชั่นสาม
อ่าไม่ไม่เซกุนด้าเบ
อืม
คราวเนี้ยอ่าสำคัญที่สุดก็คือณตอนนั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ลงอีกไม่เล่นหน่วยพี่เขาก็กลับมาเล่นที่ที่อังกฤษกับกิมสบี้
อืม อืม
กริมสบี้
ซึ่งถ้าเกิดเราดูไทม์ไลน์ตอนนี้เหมือนกันอีก
ครับ
โอกาสของน้องก็ไม่ใช่ตัวหลักอีก
ใช่
อืม
นั่นหมายความว่าด้วยวัยเนี่ยคือยี่สิบสองเนี่ยถ้าจะกลับไปในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมันมีน้อยมากนะถ้าเรานึกถึงสภาพแบบเจมี่วาร์ดี้อะไรเงี้ยพี่ที่เล่น
ครับ
อืม
ในลีกล่างๆแล้วมันจะแบบอยู่ดีจะได้กลับมาอะไรเงี้ยนะ
หนึ่งในหมื่นได้ไหม
เอางี้มันอาจจะเป็นไปได้นะปั๊บพี่เบิ้ลอาจจะแบบอายุสมมติถ้าเกิดจู๊ดเบลทนไปถึงเจมี่วาร์ดี้แต่มันไม่ได้มีกี่คนบนบนโลกอ่ะบางทีเออหนึ่งในหมื่นในแสนที่แบบว่าอดทนเพื่อรอตรงนั้นนี่แหละเดี๋ยวพอถึงเวลาปุ๊บอ่ะเราเคยบอกไปแล้วว่าเดี๋ยวถ้าเขาได้ได้เจอทางเลือกที่มันต้องต้องแยกชัดเจนว่าเขาไปได้หรือไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวเขาตัดสินใจเองอยู่ที่ว่าคุณเอามาใช้แล้วอ่ะคุณดูแลเขาดีแค่ไหนแล้วอยากได้เขาจริงๆหรือเปล่า
ครับพี่ หนึ่งในหมื่นหนึ่งในแสนอะ ครับ ครับ
เรื่องนี้เรื่องสำคัญที่ทำให้นักกีฬารู้สึกว่ากูอยากมาเล่นทีมชาติไทยอันนี้ผมเชื่อเรื่องนี้นะ
จู๊ดเบลตอนนี้เลเวลเขาจะช่วยยกระดับทีมได้แค่ไหนเพราะว่านี่พี่เจบอกอยู่กับสโมสรกับกริมสบี้ในในลีกก็ยังไม่ลงตัวจริงนะ
อืม
และยังยิงไม่ได้มีแค่แอสซิสต์เดียวอยู่กอร์โดบ้าก็ยิงแค่ลูกเดียวมั้งแล้วตอนที่ยืมตัวไปในสเปนทีมหนึ่งก็ยิงแค่ลูกเดียวอ่ะ
อ่า ใช่ อืม
แล้วคิดว่าข่าวทำอยู่เนี้ยมันดีกับทีมชาติไทยไหม
เรื่องว่าเขาจะมายกระดับได้หรือเปล่าเนี่ยมันมันตอบไม่ได้หรอกเพราะเอาจริงๆก็ยังไม่เคยเห็นเขาเล่นแบบจริงจัง
เออ ครับ
อืม
ถูกไหมแต่ถามว่าถ้าเขาเอามาลองเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะแต่โดยส่วนตัวเนี่ยถ้ามันเทียวไร้เทียวขื่อมันนานหลายปีเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าใจมันอาจจะไม่ได้ เข้าใจไหมในมุมพี่
ครับ
เห็นด้วยเห็นด้วยครับในมุมหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมักจะยกตัวอย่างนิโก้ตลอดเพราะว่านิโก้เป็นคนที่ไม่เคยปฏิเสธทีมชาติไทย
อืม ครับ
แล้วก็มาตั้งแต่ยูยี่สิบสามอย่างที่เจบอกคือใจมันได้แล้วฝีเท้ามันก็โอเคระดับหนึ่งแล้วใช่ไหม
อืม
ทีนี้ในส่วนของจู๊ดเบลเนี่ยเราเราไม่รู้แหละว่าทำไมมันโหกว่าจะมาเนี่ยมันมันเยอะมากนะมันนานมากแล้วก็ไม่เคยตื่นเต้นกับข่าวนี้นะอ่าแต่ว่าโอเคเมื่อให้โอกาสมาแล้วก็เอามาลองได้ไม่เสียหายอะไรแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยมันก็ต้องมาดูหน้างานว่าไหวหรือเปล่าถ้าไหวก็ไปต่อ
เออ
ถ้าไม่ไหวก็แยกย้ายแค่นั้นเอง
เห็นด้วย
คือจริงๆอ่ะมาก็ดีจะได้จบๆไป
อืม
จะได้เลิกพูดถึงกันละ
อืม
บางคนก็เทิดทูนนักเตะที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ย
อืม
แบบเก่งมากนะ
ครับ
ซึ่งเขาอาจจะเก่งแต่ว่าพอมาอยู่กับทีมชาติไทยเนี่ยมันก็จะมีปัจจัยหลายอย่างเพราะการเข้ากันบางทีมันไม่เหมือนกัน
ครับ
อืม
พี่มองในมุมนี้นะแต่ไม่ได้ว่าเขาไม่ดีนะเขาเขาเขาก็ดีในระดับนึงที่เขาอยู่ได้แต่ความคาดหวังของบางคนเนี่ยโอ้โหมองว่าจูดถุนทับเบลนี่เป็นเมสซี่เลยมั้ง
ครับ โอ้โฮ
กะว่ามาทีมชาติไทยอีลิคานมาอีกตัวนึงนี่สงสัยจอร์จินโญ่กลับมาเกิดเลยมั้ง <laughs> กะว่าขนาดนั้นเลยมั้งนี่บางทีมันก็ มันก็ไม่ขนาดนั้นไง
คาดหวัง
ถูกว่า
อืม
เกินไป
เออถ้าถ้ามองในมุมของเราเนี่ยเราให้โอกาสได้อืมแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็คือถ้าถ้านักเตะอยากจะมามันคงมานานแล้ว
ครับ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเมื่อกี้เห็นบอกประเด็นเรื่องที่เรายกตัวอย่างเรื่องลูกครึ่งเนี่ยผมเห็นข้อความตัวเนี้ยจะเปลี่ยนจู๊ดเบลแล้วพี่เบิ้ลไปที่เอราวันกานิเย่ถ้าลองไปสังเกตกันตามคอมเมนต์ต่างๆจะบอกว่าเอราวันต้องชุดใหญ่เท่านั้นไม่ต้องคุยแล้วว่าพี่วังจะมาเรียกยูยี่สิบสามผมก็ย้อนกลับไปที่พี่เบิ้ลบอกแหละว่าของพวกนี้
ครับพี่
มันเปลี่ยนมือโค้ชเนี่ย เขาต้องลองว่ามันได้หรือไม่ได้แล้วช่วงเนี้ยเขาก็อยากจะเรียกมาเดี๋ยวทัวร์จะไปลงอีกเพราะว่าเขาขอขอหนังสือไปเนี่ยปรากฏว่าเด็กเขาย้ายสโมสรจากลียงไปที่ไปที่ลองส์ฉะนั้นณตอนนี้ผมสนับสนุนนะถ้าจะไม่มาเลยเนี่ยในช่วงนี้เราได้เล่นเพื่อเล่นอาชีพจริงๆ
อืม ใช่
ผมเชียร์เอราวัณให้เล่นสโมสรจนยึดตัวจริงได้เพราะไทม์ไลน์น้องก็ใกล้จู๊ดเบลเหมือนกัน
อืม
สิบเก้า ยี่สิบ
อืม
ยี่สิบไต่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยไทม์ไลน์เนี้ยผมเคยคุยกับเอเจนต์เขาเขาบอกเลยนะว่าย้ายแน่ภายในปีนี้แล้วย้ายจริงๆ
อืม
นั่นเด็กคนนี้ mindset ใช้ได้เพราะเขามองว่าถ้าเขาอยู่แล้วเขาไม่เล่นเนี่ยเขาไม่เสียเวลาเขาต้องการเล่นอาชีพเต็มๆจริงๆช่วงก่อนอ่ะผมจะแค่เปรียบเทียบว่าจู๊ดเบลเนี่ยเคยเป็นเหมือนเอราวัณตอนนี้เลย
ครับ อ๋อ อืม
ที่คนบอกว่าเอาจู๊ดเบลมาได้แล้วจู๊ดเบลมาได้แล้วพอไทม์ไลน์ชีวิตเขาเปลี่ยนเนี่ยเคยมีคนบูลลี่เขาอีกนะจู๊ดเบล
คือ คือคือเข้าใจ
จู๊ด เบลก็เจ็บด้วยเนาะ
ใช่แต่
เออ
อืมเจ็บ
คือบางทีเราก็ต้องเข้าใจว่าแฟนบอลบางทีชุดข้อมูลเขามีไม่เหมือนพวกเรา
อา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปลงรายละเอียดผมจะบอกแล้วกันว่านักฟุตบอลที่ที่พูดถึงกันหลายๆคนเนี่ยบางคนมาแล้วมันอยู่ไม่ได้จริงๆ
อืม
ซึ่งโค้ชเขาได้สัมผัสแล้วคือบางทีมันเป็นเรื่องรายละเอียดอ่อนมากในการที่เรียกมาแล้วก็ข้อจำกัดด้วยเพราะยูยี่สิบสามเนี่ยมันไม่ได้ฟีฟ่าเดย์
ครับ
ใช่
มันบังคับกันมาไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นจังหวะคือเขาอยากได้ไหม
อืม
โค้ชทุกทีมอยากได้นักฟุตบอลที่ดีนั่นแหละครับแต่ว่ามันมาแล้วมันคลิกหรือเปล่ามันอีกเรื่องหนึ่ง
บางครั้งเนี่ยเรื่องในแคมป์เนี่ยคุณก็ต้องไปดูว่าเขาเล่นเป็นทีมแล้วน้องเล่นได้ไหม
ใช่
น้องต้องปรับตัวหรือเปล่าเอาเถอะนักฟุตบอลทุกคนมันมีดีของอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดมันไม่ดีจริงๆเนี่ยถ้าคุณดูบอลแล้วเปิดใจอ่ะผมว่าบางทีคนเตะบอลไม่ต้องเก่งมากอ่ะคุณเห็นแวบเดียวคุณรู้นะ
อืม อืม อืม
ท่าทงท่าทางมันจะรู้เลยว่าคนเนี้ย พัฒนาได้ไหมคนนี้เก่งเลยไหมหรือคนนี้ยังไม่ถึงแต่มันไม่ใช่ว่าโอ้โหไม่ถึงแล้วคนคุณเคยชมแล้วคุณก็เฮ้ยอยู่ดีก็ไปด่าเขาอย่างนั้นไม่ใช่ สำคัญคือโค้ชก็ทำงานไปอ่ะ
อืม
ถ้าเขาเรียกมาเนี่ยแล้วเขาใช้ไม่ได้ก็โดนที่เขาไปใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราพูดไปแล้วเนี่ยแล้วมันกลายว่าเนี่ยสิ่งที่มันทำมันไม่ได้ตรงกับที่พูดเนี่ยเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะสื่อสารยังไงแล้วเพราะว่ามันคือเรื่องที่แบบมันคือเรื่องที่ตรงกับที่แฟนบอลเขาคอมเมนต์จริงๆ
อืม
มีแฟนบอลถามมาพี่เจเบิลว่าถ้าสมมุติ
เออ
อ่าจู๊ดเบลติดจริงๆเนี่ยเราเขาเล่นหน้าหรือปีกเนี่ยใครจะหลุดไป
ผมว่าฮัตสันน่ะเขาเขาอยู่ที่ที่อังกฤษเนี่ย
อืม
คุณพ่อเขาก็ไม่ธรรมดาอลันฮัตสันเองก็อดีตนักบอลนะในในในเวทีที่แบบว่าถ้าเป็นพวกคอฟุตบอลนอกเนี่ยคือรู้จักอยู่แล้วอ่ะ
อ่า ครับ อืมพรีเมียร์ลีก
อืม
อ่าเขาก็มี connection ที่จะคุยกับจู๊ดเบลนี่ไม่ยากหรอก
อืม
ถูกป่ะผสมภาษาการสื่อสารเขาอาจจะมีวิธีใช้ก็ได้แต่แน่นอนเขาก็ต้องไปตอบคำถามอย่างที่เราคุยกันนะว่า ถ้าผลงานของน้องมันยังไม่ได้เหมาะสมจะมาเล่นชุดใหญ่แล้วมันมาแล้วติด
อืม
ติดแล้ว ลงเล่นแล้วไม่ดีอ่าแน่นอนฮัตสันโดนเต็มๆถูกป่ะแค่นั้นเอง
ใช่
ถามว่ามีใครเคยเห็นเล่นแบบเต็มๆยังถ้าไม่ได้ดูคลิปอ่ะ
โอ้ไม่มีหรอก
เห็นในจังหวะ assist อะที่ผมเห็นล่าสุดอะกับเกมส์บี้อะที่ทำ assist หนึ่งอะ
อ่า
อืม
ไม่มีหรอกผมผมว่าแฟนๆอาจจะมีโอกาสดูมากกับผมนะผมยอมรับเลยแล้วกันฉะนั้นผมเลยไม่กล้าที่จะแบบว่าโหเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
อ่า
มันวิพากษ์วิจารณ์อะไรลำบากแต่ว่าถ้าดูดูจากว่าการลงเล่นสม่ำเสมอมันก็ไม่มี
อืม
แต่ว่าถ้ามันดีก็ต้องเอาแหละครับแต่ว่าอืมนั่นแหละ
ก็ก็ลองดูก็คือมันอยู่ในสควอตคือโค้ชแต่ละคนเขาก็มีแนวคิดของเขาใช่ป่ะแต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะมันก็ต้องกลับไปดูเรื่องที่เราคุยกันนะว่าถ้าคุณอยากจะให้หลักการมันชัดเจนอ่ะคุณต้องทำให้ได้ตามที่อยู่ในแถลงการณ์แล้วนะ
อืม
อืม
เพราะเหมือนกับนโยบายออกมาจากจากภาพใหญ่ของทั้งฝ่ายเทคนิค และก็ตัวนายกรับทราบถูกป่ะไอ้เจ็ดหัวข้อเนี้ยเจ็ดหัวข้อนี้มัดตัวเหมือนกันนะผมบอกให้
อืม
ผมบอกเลยนะคือเขียนไปแล้วถ้าทำไม่ได้ไม่มีดีขึ้นหนักเหมือนกันแล้วอันนี้คือเรื่องที่ผมอยากจะสื่อสารกับเรื่องของการเรียกตัวนักบอลหลังจากนี้เลยนะครับ
อืม
จริงๆไม่ต้องเป็นข่าวแล้วประกาศรายชื่อแล้วมีมาแล้วบอกว่าแอนโทนีฮัตสันเรียกให้มาลองอ่ะดูดีกว่า
ใช่
เข้าใจความหมายใช่ไหม
อ่า
ปล่อยให้มันเป็นไปอ่ะ
อ่าหมายความว่าประกาศรายชื่อมาแล้วก็อ่าคนสุดท้าย จู๊ดเบลแอนโทนีฮัตสันก็ให้สัมภาษณ์ว่าก็ อยากจะทดสอบดู ก็ยังดีกว่าที่มาออกข่าวตอนนี้จะเพื่ออะไรก็ตามแต่พี่ว่ามัน มันไม่มัน
เพื่อเครดิตหรือเปล่าเขาแบบเออเป็นคนดีลมาแต่กระแสมันตีกลับไงตอนเนี้ย
เออมันไม่มัน เครดิตอีกแล้วเหรอ เครดิตก็เครดิตแหละ
ก็คงอย่างนั้นผมว่านะแต่มันกระแสมันไม่ดีไงใช่
อืมอืม
อืม
ถ้ามันก็เป็นหน้าที่สมาคมอยู่แล้วหรือเปล่าวะถ้าเขาอยากได้ใครอ่ะเขาก็ต้องติดต่อให้หรือ
ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่เป็นหน้าที่ที่สมาคมต้องทำอยู่แล้ว
เปล่า ถูกป่ะ
ใช่ครับไม่ว่าใครจะอยู่ในตำแหน่งนายกสมาคมหรือว่าฝ่ายเทคนิคอะไรก็ตาม
ใช่ครับ
นะครับมันเป็นอย่างนั้น
อืม
อ่า อ่า
เราดูแล้วกัน
รอดูติดตามข่าวนี้ผมว่าน่าจะน่าจะครบถ้วนในมุม
ครับ
กลายเป็นความกดดันของจู๊ดเบลด้วยนะถ้าเขารู้ภาษาไทยเนี่ยเพราะคนอยากเห็นเยอะไงตอนนี้มาแล้ว
มองนี้นะ
คนคาดหวังเยอะ
เออ นะครับ
ว่าต้องเข้ามายิงถล่มทลาย
อันดับแรกเลยเข้าแคมป์ทีมชาติไทยเสร็จปุ๊บคุณต้องมาเล่นลิงก่อนคุณจะต้องโดนรับน้องทดสอบจากวงลิงก่อน
รับได้ไหม
อืม
อันนี้จริงจังนะ
เฮ้ยเดี๋ยวใช่ใช่ใช่
อันนี้จริงจังนะนักบอลเนี่ยมันมันก็รู้มือกันเราอยู่
ใช่
อืม
วงการเราก็ต้องรู้มือเลย
อืม
มันเข้าไปมันก็ต้องวัดกันก่อนไม่ใช่ว่านักบอลไทยไม่ดีนะแต่มันเป็นปกติมากฟุตบอลน่ะ มาถึงเล่นวงลิงก่อน
ถูก
ถ้าโดนลอดดาร์กถอดเสื้อนี่ก็ <laughs> เรียบร้อยแล้ว
เออเคยเล่าเรื่องไอ้ไอ้จอนนี่โจนาธานอ่ะ
อ่า
มาใหม่ๆอ่ะคือโอเคแหละคุณอาจจะบอกว่ามาจากนอกคุณแบบโอ้โหค่าได้บึ๊กแหมค่าได้เก่งค่าได้อะไรเงี้ย
อ่า อืม
ก็เจอที่เบิ้ลบอกก็เข้าวงลิงก่อนอ่าวงลิงผ่านข้องใจไหมอ่าข้องใจ
ใช่ อ่า
ท้าเจไหมท้าเจชนาทิพย์ดอกบอลอ้าวท้าซ้ายขวาเสร็จเจดิเอาถือว่าเราพูดตามตรงมันก็เสร็จชนาทิพย์ตรงนั้นคราวนี้พอมันเห็นผู้ฝีเท้าเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนความคิดปรับตัวอยู่ร่วมกัน
อ่า อ่า ใช่ใช่ อ่า อืม อืม
อ่าแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็กลายว่าวันนี้ก็กลายเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติ
ใช่ คือ คือมันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าอันเนี้ยนักฟุตบอลในทีมชาติเนี่ยก็ต้องต้อนรับเขาด้วยนะ
อืม
ครับ
อ่า แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ย อ่ะผมพูดตรงๆก็แล้วกัน แฟนบอลทั้งหลายก็อย่าไปอวยอะไรที่มันแบบ เกินเวอร์ไปอ่ะ มันจะกลายเป็นผลเสีย
คือบางทีเราก็ไปพูดสื่อสารพอไปตอบโต้ปุ๊บเนี่ยเราอาจจะมีข้อมูลที่พูดออกมาได้ไม่หมดนะพี่เบิ้ลนะพอเราพอเราไปพูดปุ๊บเนี่ยกลายเป็นคุณมาตั้งธงว่าเราไม่ชอบนักกีฬาซึ่ง
เออ อืม
มันต้องพูดในบางมุมเพื่อให้มันเกิดข่าวและเกิดการเปลี่ยนแปลง
อืม
วันนี้ผมว่าหลายๆคนน่ะมันมันมีประเด็นพวกนี้จริงๆแล้วพี่ๆทุกคนน่ะเขาต้อนรับน้องหมดแหละ
ใช่
แต่ปัญหาคืออะไรป่ะมันต้องเก่ง มันไม่เก่งเขาจะเอามาเป็นภาระทำไมอ่ะ
ถูก อืม
แบบมิเกลสันไหม
เออผมไม่เห็นมีใครมีคำถามมิเกลสันเลยชมหมดเลย
เพราะธีราทรยังชมเลยว่าเป็นคนที่แบบสุดยอดมากๆคน
ยอมอ่ะ เออ
นิโก้นี่คือสุดยอดจริงๆนะ
หนึ่ง
ไม่มี ไม่มีอะไรที่แบบ ไปว่าได้เลยนะ
พฤติกรรมนอกสนามในสนามผล
ใช่
เออ
งานมันพิสูจน์หมด
ใช่ใช่
ใช่ถูกต้อง
อันนี้ผมถามพี่เจเบิลหน่อยแล้วว่าคิดว่าจู๊ดเบลเนี่ยจะปรับตัวได้ไหมกับพฤติกรรม
โอ้โหมัน
วัฒนธรรมแบบไทย culture อ่ะพี่ว่าปรับเหมือนนิโก้ได้ไหม
โอ้ ยังไม่ใช่รอบนี้อ่ะ
เออ พูดลำบากนะพี่ว่า
ถ้าได้มาก็ยังไม่ไม่
มันแล้วแต่คนอีกอะ
ไม่ทันหรอก
เราก็ไม่รู้อุป อุปนิสัยส่วนตัวของเขาไง
คือไม่เหมือนนิโก้ที่ว่ามาปุ๊บแล้ว
ใช่
อืม
smooth เลย
แต่ผมเคยเจอจู๊ดเบลตอนผมไปไอบอลเยาวชนยูสิบสามนะ
เป็นยังไง
อืม
เขาเหมือนเบนจามินเดวิสนะ
เหรอ
พูดน้อยเหรอ
เหมือนเขา เออเหมือนเหมือนเหมือนโอเคเขาไม่รู้จักเอาด้วยไงเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยแบบมัน
โลกส่วนตัว อืม
เขินๆอ่า
เขาเขินนี่ก็วันนั้นเขาอยู่สเปอร์เป็นเยาวชนอ่ะพี่เบิ้ลแล้วเขากิน
อ๋
ยิงโคตรเยอะเลย
ข้าวอยู่อ่ะแล้วผมเข้าไปเจอแล้วผมก็เห็นพอผมจะเข้าไปเอาน้ำน้ำเปล่าแล้วผมหันหลังไอ้นี่มันใครวะหันหลังมันเหมือนคุ้นๆพอเขาหันหน้ามาเป็นจู๊ดเบลไอ้เราก็ตื่นเต้นนะตอนนั้นเพราะตอนนั้นเขายังพี่เขาอยู่สเปอร์มันดังมากตอนที่เป็นข่าวที่ไทยอ่ะแล้วเขาก็ค่อยตอนนั้นเขาอยู่เชลซีก่อนย้ายมาสเปอร์
อ อืม
อ่า
ไง
อืม
อ่าแล้วก็ก็คุยไปก็ดูแล้วอ่ามันก็เฮ้ยเขาดูค่อนข้างเงียบว่ะเหมือนในเบนจามินเดวิสวันแรกๆทุกวันนี้เบนจามินเดวิสก็กว่าจะยิ้มก็ยากเหมือนกันเนาะเออ
อืม
ยาก
มันก็ต้องปรับตัวหลายๆเรื่องนะด้วยความเป็นไทย
ครับ ครับ
นะครับ
อืม นะ
อืม
ก็รอดูแล้วกันนะ ว่าจะปรับตัวได้เร็วขนาดไหนก็ขอให้เล่นให้ดีก่อนแล้วกันนะพี่เจเบิลนะครับ
ใช่ใช่นะครับเดี๋ยวนี้การจะเรียกนักบอลจากต่างประเทศมาเนี่ยเราแค่ไปคิดว่าเรียกปุ๊บเขาบินบินมาแล้วมันก็จบไม่ใช่นะ
ใช่ ใช่
บางทีครั้งที่แล้วก็ดูเอราวัณมายุคกายะไอ
อืม
อืม
แมตช์ที่สองลงไปมาสิบนาทีอ่ะ
หนัก
ครับ
คือนักนักกีฬาเขามาเขาอยากเล่นสองนัดแต่ว่าในทีมฟุตบอลอ่ะมันไม่ใช่นักเตะใหญ่ใหญ่กว่าใหญ่กว่าทีมอ่ะไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมมาผมต้องลงสองนัดก็ต้องเป็น
เหมือนกัน ครับ
อืม
อำนาจโค้ชอยู่ดีว่าเขาจะให้เล่นหรือไม่ให้เล่นวันนี้ถ้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าชุดเบลมาปรับตัวก่อนแต่ถ้ามันดีจริงๆที่พี่เบิ้ลบอกอ่ะเพราะมันแซงคิวไม่ยากหรอกมัน
อืม อืม
ใช่
เห็นกันอยู่แล้วอ่ะ
จริง ๆ พี่ว่าทุกอย่างมาจบที่ว่าถ้าเก่งจริงยังไงก็ได้เล่น
เออ
อืม
แค่นั้นแหละ
ใช่ไหมเลยมาถามเราสามคนตรงนี้เราไปตอบได้ไงอ่ะมันจะไม่เห็นน่ะ
เออ ใช่
ไม่กล้าฟันธงหรอก
ใช่